อีกพื้นที่หนึ่งที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะคือที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งขณะนี้น้ำประปาสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วค่ะ และนั่นทำให้ผู้ประกอบการกังวลกับปัญหาขาดแคลนน้ำในอนาคตหากอุตสาหกรรมในพื้นที่มีเพิ่มมากขึ้นภายใต้โครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องของการประปาส่วนภูมิภาคที่ติดตั้งไว้ริมแม่น้ำเมยบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำเมยนำไปผลิตน้ำประปาเพื่อจ่ายให้กับประชาชนใช้แต่ที่ผ่านมาระดับน้ำในแม่น้ำเมยลดลงต่อเนื่องทำให้การประปาส่วนภูมิภาคแม่สอดเริ่มได้รับผลกระทบขณะนี้ต้องจ่ายน้ำแบบวันเว้นวันและกังวลว่าหากระดับน้ำลดลงมากกว่านี้
ปีนี้น้ำดิบจะลงเร็ว กว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับ ประกอบกับอากาศปีนี้เนี่ยฝนน้อยนะครับ และฤดูหนาวก็หนาวไม่มาก ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอก เร็วกว่าปีที่แล้วนะครับ
แม่น้ำเมยซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการใช้อุปโภคบริโภคแต่ระดับน้ำที่ลดลงหนักสุดในรอบหลายปีทำให้ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆในอำเภอแม่สอดกว่า สองร้อย แห่งกังวลเพราะใช้น้ำส่วนใหญ่จากแม่น้ำเมยเป็นหลักและหากในอนาคตเมื่อเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเกิดขึ้นเชื่อว่าจะมีการใช้น้ำจำนวนมาก จึงต้องการให้หน่วยงานภาครัฐวางแผนรับมือในระยะยาว
การประมาณการนะครับของทางจังหวัดที่ทางท่านผู้ว่าเนี่ยได้วางแบบเอาไว้ว่าจะมีการขยายในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมในส่วนของอุตสาหกรรมที่เกิดเนี่ย จะมีจำนวนกี่โรงงาน โรงงานหนึ่งในต่อวันเนี่ยจะใช้น้ำเท่าไหร่ และจำนวนกี่โรงงานใช้น้ำจำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่จะคำนวณดูว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยทั้งสองส่วนส่วนของผู้บริโภคอุปโภคบริโภคเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเลยเนี่ยร้านค้า และก็ในส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยเท่าไหร่
แล้วคืนน้ำอีกสอง
ด้านผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขตเก้าระบุว่าแม้ขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนจะเหลือน้อยแต่ในเบื้องต้นยังไม่กระทบกับการผลิตน้ำประปาในจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนแพร่น่านและพะเยาอย่างไรก็ตามได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วพร้อมเตรียมน้ำบาดาลสำรองเอาไว้แต่ในเบื้องต้นคาดว่าน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆจะใช้ได้จนถึงเดือนพฤษภาคมหลังจากนั้นฝนจะตกลงมา
ทางการประปาส่วนภูมิภาคเองนะครับเราก็ต้องมีการแผนในการสำรองน้ำเก็บไว้ในช่วงที่กรมชลประทานปล่อยมานะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ต้องเก็บในแม่น้ำหรือในอ่างน้ำที่เรามีอยู่เนี่ยให้เพียงพอกับการที่เขาปล่อยนะครับเพราะว่าการที่เขาจะปล่อยเป็นทุกวันเนี่ยก็คงน้ำก็คงหมดอ่างเหมือนกันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทุกต่างทุกหน่วยต้องมีหน้าที่ในการที่จะร่วมมือประสานกันทำงานนะครับ
ข้อมูลของศูนย์ประสานและติดตามสถานการณ์น้ำกรมชลประทาน รายงานปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ภาคเหนือ ซึ่งประกอบด้วยเขื่อนภูมิพล สิริกิติ์ แม่งัดสมบูรณ์ชน แม่กวงอุดมธารา กิ่วลม กิ่วคอหมา และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีน้ำทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสี่สิบของความจุเขื่อน แต่เป็นน้ำที่สามารถใช้การได้จริงเพียง สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น จึงจำเป็นต้องลดปริมาณการปล่อยน้ำออกจากเขื่อน ส่งผลให้แม่น้ำสายหลักทั้งปิง ยม และแม่น้ำน่านลดระดับลง ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบทางด้านต่างๆตามมา